สวัสดีครับ ตอนเย็นของวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาแนะนำท่องเที่ยวยังหาดทรายรีครับ หรือว่าหาดทรายรีสวี ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลหาดทรายรี อำเภอสวี จังหวัดชุมพรครับ ตอนนี้ยามเย็นหลังเวลา6 โมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเที่ยวชมตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยละกัน เริ่มต้นตั้งแต่จุดนี้นะครับ พอดีเห็นว่ามีเส้นทางถนนที่รถยนต์สามารถเข้ามาจอดได้นะครับณทางด้านหน้าผมตรงนี้นะครับ บริเวณชายหาดก็จะเป็นต้นมะพร้าวสูงใหญ่นะฮะ แล้วก็เลื่อนชมไปยังในพื้นที่ของชายหาดท้องทะเลนะครับ คลื่นน้ำทะเลอ่าวไทยในยามเย็นนะครับ ตอนนี้เวลา6 โมงเย็นแล้ว มาชมตรงจุดนี้หน่อยฮะ เป็นเหมือนกระท่อมนะครับที่สร้างอยู่ในพื้นที่ของชายหาด แล้วก็มองออกไปนะครับ ก็จะมีต้นไม้หลากหลายชนิดนะฮะ มีต้นสน มีต้นมะพร้าว แล้วก็ต้นอื่นๆด้วย ทางเบื้องหน้าผมตรงนู้นนะครับ ก็จะเห็นมีนักท่องเที่ยวด้วย ก็น่าจะเป็นที่พักโรงแรมรีสอร์ทนะครับ ที่เปิดให้บริการนักท่องเที่ยว มองไปทางด้านนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็น ภูเขาสูงนะฮะที่อยู่ริมทะเลภูเขาต้นไม้สีเขียว เดี๋ยวผมก็จะพาซูมเข้าไปทางเบื้องหน้านะครับ พาซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆนะฮะ จากภาพระยะห่างจุดนี้ก่อน แล้วมองมายังพื้นที่ชายหาดนะครับ ที่ผมบอกว่าจุดนี้นักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อยในพื้นที่ของหาดทรายรีสวีแห่งนี้ แล้วก็กลับสู่ โหมดปกตินะครับ ระยะปกติ แล้วก็เลื่อนชมจากทางซ้ายมือไปทางขวามือครับ เดี๋ยวผมมากล่าวข้อมูลเกี่ยวกับหาดทรายรีนะครับ หาดทรายรีเป็นหาดทรายสีขาวสะอาดตา ก็สังเกตไม่ค่อยมีขยะบนชายหาดนะครับ หาดทรายมีความยาวและโค้งคล้ายกับพระจันทร์เสี้ยว น้ำทะเล สะอาด ชายหาดมีความลาดเอียงต่ำเหมาะกับการลงเล่นน้ำ ก็จะต้องเป็นโซนด้านหน้านะฮะที่ผมได้ บอกว่าตรงจุดนั้นเป็นพื้นที่ของรีสอร์ทที่พักนะฮะ พอดีผมมาในช่วงตอนเย็นร้านค้าต่างๆเขาอาจจะ ปิดให้บริการแล้วด้วย ชมคลื่นน้ำกันต่อนะฮะ พื้นที่ใกล้ชายหาดเป็นที่ตั้งของอนุสรณ์สถานของพลเรือเอกพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ ผู้ทรงสถาปนากองทัพเรืออันทันสมัยให้กับ ประเทศไทยและเป็นที่เคารพสักการะของประชาชน บริเวณหาดมีที่พักและร้านอาหารให้บริการนักท่องเที่ยว จุดนี้นะครับร้านอาหารยามเย็นก็คงจะปิดให้บริการแล้ว สำหรับที่พักรีสอร์ทก็ต้องเดินไปทางด้านหน้านะฮะ ชายหาดแห่งนี้ก็จะมีถนนขนานไปกับตลอดแนวชายหาดนะฮะ จะเป็นเส้นทางถนนที่ขนานไปกับตลอดแนวชายหาด จากหาดทรายรีมองเห็นเกาะมะพร้าว เกาะขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากชายฝั่ง ก็ต้องดูก่อนนะฮะว่าเกาะไหนหรือเปล่า ผมเห็นเกาะเล็กหลายเกาะ เดี๋ยวเพื่อความสะดวกในการชมนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาซูมเข้าไป เพื่อจะชมว่า เกาะไหนเป็น เกาะมะพร้าว ตอนนี้ก็เห็นเกาะเล็กๆจำนวนหลายเกาะแล้วนะฮะ จากโซนร้านอาหารริมชายหาด แล้วก็เลื่อนผ่าน ต้นมะพร้าวนะฮะ ต้นมะพร้าวที่เรียงรายกับชายหาดณจุดนี้ แล้วตอนนี้เริ่มจะมองเห็นรีสอร์ทที่พักแล้ว จุดนี้ก็เล่นน้ำกันอย่างเพลิดเพลินครับ แล้วเดี๋ยวเดินต่อไปทางด้านหน้า จุดนี้ก็จะเป็นโซนที่พักรีสอร์ทนะครับ ริมชายหาดชายทะเลของหาดทรายรีณจุดนี้ เมื่อมองตรงไปทางเบื้องหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาซูมเข้าไป ณจุดนี้น่าจะเป็นพื้นที่ของบ้านท้องตมใหญ่นะครับ บ้านท้องตมใหญ่ก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของม้าน้ำครับ มีรูปปั้นของ ม้าน้ำเป็นรูปปั้นม้าน้ำแม่ลูกนะครับ ก็คือถ้า มองตรงไปตรงจุดนี้นะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ไปมาครับณ บ้านท้องตมใหญ่ กลับสู่ระยะปกตินะฮะณจุดนี้ แล้วเดินไปต่อกันเลยละกัน จุดนี้ก็จะมีก้อนหินขนาดใหญ่กั้นแนวชายหาดอยู่นะครับ แล้วจากที่เห็นก็จะมีรถยนต์ของนักท่องเที่ยวมาจอดด้วย มีที่นั่งด้วยครับ จุดนี้ก็จะเป็นเชือกนะฮะที่ห้อยลงมา
อันนี้คือหาดทรายรีอำเภอสวีค่ะจังหวัดชุมพร
จุดนี้ก็จะมีที่นั่ง จุดนี้ก็จะดูน่าสนใจนะครับ ก็จะมีชิงช้า ที่ห้อยกับต้นมะพร้าวนะครับ กินลมชมวิวในยามเย็นนะฮะ นั่งชิงช้านี้ได้ ด้านหน้านี้ก็จะมีเชือกนะฮะ เชือกผูกต้นมะพร้าว2ต้น เดี๋ยวมองออกไปตรงพื้นที่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ลานสนามหญ้า ที่มีต้นมะพร้าว ณ จุดนี้ก็จะมีที่นั่งด้วย มองออกไปยังจุด ถนนนะครับ รถยนต์สัญจรไปมา แล้วผมก็พาเดินต่อไปทางด้านนี้นะฮะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นป้ายหาดทรายรียินดีต้อนรับนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าป้ายชื่อรีสอร์ท จริงๆแล้วเป็นป้ายแนะนำ หาดทรายนะฮะ ก็คือหาดทรายรี จุดนี้ เดี๋ยว มาชมกันหน่อย จุดนี้น่าจะเป็นที่ทำการนะฮะ ที่ทำการ สำหรับให้บริการนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวหาดทรายรีอำเภอสวีณจุดนี้ มองออกไปยัง ด้านหน้านะครับ เส้นทางถนนรถยนต์สัญจร เส้นทางถนนที่ขนานไปกับหาดทรายนะครับ ชมอาคารบ้านเรือนแล้วก็ร้านค้านะครับ ส่วนใหญ่จากที่เห็นน่าจะเป็น บ้านเรือนของชาวบ้านนะฮะ แล้วมองมาทางด้านนี้ครับ พื้นที่ลานสนามหญ้า ดูร่มรื่นนะครับ ในยามเย็น อาคารสีขาวที่เห็นก็จะเป็นที่พักรีสอร์ท แล้วณจุดนี้ก็จะเป็นลานสนามหญ้าที่เต็มไปด้วยต้นมะพร้าวสูงใหญ่ครับ แล้วมีที่นั่ง รองรับนักท่องเที่ยวด้วย สำหรับจุดนี้ก็ตามชื่อนะครับ ศาลาราชมังคลาภิเษกครับ ก็เป็นอาคารของหน่วยงานราชการนะครับ สำหรับตอนเย็นของวันนี้ผมขอพาแนะนำท่องเที่ยวอย่างหาดทรายรีหรือว่าหาดทรายรีสวีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลหาดทรายรี อำเภอสวี Changwat Chumphon เพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอ เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย แล้วหลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปผมจะพาไปแนะนำท่องเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ